Salmon Podcast มันสดอร่อย
สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ วันนี้อยู่กับพิมพ์เช่นเคยเนาะ แล้วก็สัปดาห์นี้จะเป็นดวงของวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยมีดาวย้ายทั้งหมด สอง ดวงด้วยกันนะคะ ก็คือดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ วันที่ย้ายนี่ก็จะเป็นวันที่ เก้า มีนาคม ส่วนอีกดาวนึงก็คือดาวอาทิตย์หรือว่าดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนค่ะ ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมเนาะ ก็เป็นการย้ายท้ายสัปดาห์วันสุดท้ายของสัปดาห์เลยนะคะ ความจริงเนี่ยเรื่องดาวอาทิตย์ส่งผลน่าจะไปส่งผลในช่วงประมาณ อี พี ที่ ยี่สิบสอง มากกว่าเนาะ แต่ว่าก็ฟังไว้เพื่อเตรียมตัวนะคะ ราศีมังกรค่ะเนี่ยดาวพุธย้ายนะ เราก็จะแบบอิจฉาชาวราศีมังกร สวัสดีค่ะ สถานีดวงดาวเราขอย้ายไปอยู่ราศีมังกรนะคะ อะไรประมาณนั้น เพราะว่าดาวพุธย้ายนะคะ จะไปอยู่ในตำแหน่งการเงินของคนราศีมังกรเนาะ ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะมีคนมายัดเยียดเงินให้ เฮ้ยมันดีหรือเปล่า มันดีใช่ไหม ก็จะทำให้ผู้ใหญ่นะคะ มาเอ็นดูมากขึ้น แล้วก็เอาเงินมาให้นะคะ ใครที่ติดหนี้นะคะ ก็จะเอาเงินมาให้เราก็เอาเงินมาคืนเราได้ในช่วงนี้นะคะผสมกับเรื่องการงานที่มันดีขึ้นแล้ว แล้วก็มันเริ่มทำเงินแล้วอ่ะ คือมองว่ายังไงราศีมังกรช่วงนี้การเงินจะดีมากเลยนะคะ ต่อให้มีค่าใช้จ่ายยังไงก็ค่อนข้างดีเนาะ ส่วนเรื่องโชคลาภอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอยู่อ่ะ เหมือนลูกน้องก็จะทำเงินหรือว่าช่วยให้มีเงินมากขึ้นนะคะ จะมีคนรุ่นน้องหรือว่าคนอายุน้อยกว่าเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้ cash flow มันดีขึ้น ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่ามีโปรเจกต์ร่วมกับใครที่อายุน้อยกว่านะคะ ช่วงนี้มันก็จะแบบเริ่มดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ส่วนดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยมันก็อยู่ในตำแหน่งที่เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนน่ะนะคะ ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะมีเพื่อนเข้ามาช่วยเหลืองานได้นะคะ แต่ว่าคนนี้นะคะจะเข้ามาแบบมีตำหนิตำหนิหน่อยนะคะ ไม่ได้เข้ามาแบบว่ามันดีไปซะทั้งหมดอะไรเงี้ย ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าก็ได้นะ เพราะว่าดาวอาทิตย์มันย้ายช่วงปลายสัปดาห์ แต่ระหว่างสัปดาห์เนี่ยเรื่องราวมันยังคงเกี่ยวกับการเงินอยู่ เช่นคนเก่าๆก็คืนเงินมาให้ พูดถึงเรื่องเงินง่ายนะคะ แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวมันจะ move ไปเป็นเรื่องเพื่อน เรื่องเซ็นสัญญา เรื่องการพูดคุยแล้วล่ะสมมติว่าเราเอาโปรเจกต์ไปให้ใครทำในช่วงหลังสัปดาห์นี้นะคะ สุดท้ายคนที่ final กลับมาน่ะ ก็ยังเป็นเราอยู่ดีนะคะ ยกเว้นว่ามันจะผ่านไปถึงช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไปแล้วล่ะ หลายอย่างมันก็จะแบบเคลียร์ขึ้นกว่าเดิม ภาระหนักๆมันจะไม่ตกอยู่ที่เราคนเดียวแล้วนะคะ สำหรับเรื่องการงานเมื่อกี้พูดไปแล้วประมาณนึงเนาะ แต่ว่าถ้ามีเพิ่มเติมก็มีนิดหน่อยแหละว่าเราจะต้องเช็คงานอะไรค่อนข้างเยอะนะคะ ประเด็นที่เกี่ยวกับลูกน้องเนี่ยยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรเนาะ คือมันจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นกับลูกน้องเยอะมาก เขาก็ยังทำงานดีแหละ แต่ว่าในส่วนของชีวิตประจำวันเขาจะมีปัญหาค่ะ สมมุติว่าเป็นหัวหน้าแล้วกันก็จะมีลูกน้องที่แบบไปเจอรักสามเศร้าอกหักมาต้องมาทำงานให้เราอะนะคะช่วงนี้ก็อาจจะต้องไปปลอบใจเขาหน่อยนึงแต่ในเรื่องของโชคของลาภเนี่ยเขาก็ยังคงหามาให้เราเหมือนกับว่าถ้าเราอยากขายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแนวโน้มว่าลูกน้องเนี่ยก็เหมือนบังเอิญไปรู้จักคนนั้นคนนี้แล้วก็เอางานมาให้เราได้ทำเงินเราได้นะคะช่วงนี้อาจจะต้องแบบเลี้ยงลูกน้องทีๆหน่อยนะคะเพราะเขานำโชคลาภมาให้ค่ะส่วนเรื่องการเงินนะคะอยากกู้ได้กู้ค่ะเงินเก่าก็กลับมานะคะตามจังหวะที่ดาวย้ายนะคะหรือว่าใครอยากรีไฟแนนซ์อะไรนะคะก็จะเป็นดวงที่ต่อจากสัปดาห์ก่อนๆนะคะว่ามีความเป็นไปได้มีที่ดินเอาไปจำนองอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าจะขายหุ้นเออเอาเงินกลับมาเป็นเงินสดอย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น ส่วนเรื่องความรักนะคะจริงๆพิมพ์อยากให้ชาวราศีมังกรพักก่อนน่ะเรื่องความรักอะนะคะภาพรวมเรามองว่าหลังเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยก็จะมีเหมือนดาวที่จะทำให้แรงของความทุกข์เราอะหมดลงแล้วก็มีโอกาสเจอใครได้ในช่วงนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเอาใกล้ๆช่วงนี้แล้วกันแล้วก็มองว่าแบบสักประมาณเดือนหน้าค่อยหาคนคุยดีกว่าช่วงนี้นะคะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ต่อให้แบบลูกน้องหรือว่าใครหรือว่าคนจะมาล้อมตัวเราแล้วพูดจาดีกับเราขนาดไหนนะคะแต่สัปดาห์นี้ก็ยังไม่ใช่สัปดาห์ที่แบบเออจะมีความรักขนาดนั้นนอกจากนั้นนะคะมันยังมีดาวที่มันพูดถึงเกี่ยวกับกิ๊กหรือว่ามือที่สามรักสามเศร้าที่ว่ามันอยู่ในมุมที่มันส่งผลกับชาวราศีมังกรได้พอสมควรก็เลยยังไม่อยากให้มีใครในช่วงนี้เพราะเดี๋ยวมันจะปวดหัวนะคะแต่ถ้าใครแบบไม่ได้ติดเรื่องที่จะมีแบบเราสองสามคนนะคะก็ มันดวงมันมีอ่ะเนาะในช่วงนี้อยากมีก็แล้วแต่เลยจ้า ส่วนคนมีแฟนนะคะความสัมพันธ์ไม่ค่อยน่ารักในช่วงนี้หน่อยนึงก็อาจจะต้องคุยกันดีๆนะคะต้องใจเย็นๆกันมากๆนะคะจะต้องรออีกสักแบบ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะอะไรหลายอย่างมันถึงจะดีขึ้นกว่าเดิมเนาะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะรายการสตาร์ราศีก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้พิมพ์ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ